ครับ
ไทยเดียวกันเนี่ยลืมบุญคุณพ่อแม่ไทยเดียวกัน
และเสียงกังวานนั้นหวานลำ ดาราก่อนวาทศิลป์ได้มาลำให้จำไว้มาไขสู่ ภูมิสถานบ้านอยู่ เมืองอูเขาอูน้ำโอ้ยถามได้ไปแว่เฮือน พี่น้องเอ๋ยรถแล่นกายบ่ได้เอื่อน เวียนถึงทินดินอุดม จ้างมาเบิงไม่เด้อปีนาเด้อ สิลำมวนกก ตลอดการคมนาคมสะดวกดีโอ้ยเชิญได้ และแฟนทางไก่เออยากเห็นหน้า ยังถามมาด้วยความห่วง เมืองอุดรรถแลนลวง บ้านหนองต่อพุลทานไปบ้านช่วยแม่นซอยงาน ดาราก่อนวาทศิลป์มากาวตานซื้อคณะเด้อจำเอา ฝากในเด้อ ฝากพี่น้องไทยเฮาจะเล่าลืมให้เชียร์ด้วย และสาวคนสวยมาเชียร์อายสาวอยู่ใส่เบิด <laughs> เมียนอนไปแล้วจริง
เมื่อแล้วเหลือแต่อัน
ถึงตายายอายน้อง
เหลือแต่เมียทหาร
และถึงตายายอายน้องพี่ และมีความสุขเด้อหลากล้วน ประมวลเท่าทั่วสุคน และขอให้สุขเด้อมากล้นมีทรัพย์มหาศาล และสิ่งอยู่ในจักรวาลบ่มีเทียมเท่า ละสาธุเด้อสุมเจ้า ให้รวยเงินรวยทอง ให้รวยล้นกว่าคนอื่น และมีเงินแสนเงินหมื่น จ้างดาราก่อนมาแอวลองฉลองให้ แม่นแน่ว่ารวยโอ้ยเด้นอโอ้ย โอ้ยนอโอ้ย โอ้ยลันนา
โอ้ยเมื่อซ้ำวันนี้พอเห็นตอนขาพระเอกเครียด เครียดเลยสิเมื่อเลย
สิ่งใดดีพี่น้องรับเอาไปเป็นความสุขสิ่งใดบ่ดีส่งกลับขึ้นมาผู้ขานะครับพร้อมกับพี่ไส้ปรเมศชำนาญตะคูผมโอดเพชรผู้พานลูกไส้ของผู้นำทีมงานครับพี่น้องอาจารย์สงครามโพสี